ได้ต้นตะลิงปลิงมาหนึ่งต้นนะคะ ได้มาจากวัดกับหญ้ารีแพร เดี๋ยวเรากำลังจะหาที่ปลูกที่มันว่างๆอยู่ที่ไร่อิสระนะ จะเอามันมาปล่อย แถวนี้เป็นแถวมะไฟเนี่ย ทั้งแถวเนี่ยค่ะ ทีนี้มะไฟมันก็เลยตายไป เราก็จะเอาต้นใหม่มาแซมมัน
เอาตะลิงปิงมาแทนนะครับเพราะว่า
ตะลิงปิง
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ได้ยินว่าสะลิงปิง แต่ชื่อจริงๆแล้วมันเรียกว่าตะลิงปิงนะทุกคน
ก็เลยได้ที่พอดี เพราะว่ามันมีแบบน้ำหยดให้มาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำใหม่อีก
มันมีสายน้ำหยดอยู่แล้วนี่ไง แล้วก็ นี่ไง
อ๋อ ได้มาแบบนี้เอาขุดเป็นหลุมเลยเดี๋ยวให้เอาลง
ไหน อันไหนต้นอันไหนบ้างบอกหน่อยค่ะ
ไปเลย มาลิงก่อน
นี่ค่ะตะลิงปิงเนี่ยตะลิงปิงถ้าเอาไว้กินเปรี้ยวๆหมากมันจะเปรี้ยวๆมันเป็น
กินเปรี้ยวๆมันไม่เสียวฟัน
ไปหาข้อมูลมาพืชมันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับมะเฟือง ความสูงมันประมาณ 10-15 เมตรนี่แหละ หลุมปลูกก็หลุมปลูกเก่าก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะคะ ก็แค่ขุดให้มันพอดีกับที่เราจะเอาลงพอดีต้นมันนะ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วก็เอาลงเลยนี่ แล้วก็เอาดินกบที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้แหละก็กบลงไปช่วยกันสองผัวเมีย ค่ะ โอเค ทำแบบขอบมันให้มันสูงๆหน่อยมันจะได้กักน้ำไว้ได้
หญ้าแห้งเดี๋ยวหญ้าแห้งให้ดีกว่า
หน้าแล้ง น้ำไม่ค่อยมี โอเค น้ำนั่นก็เนี่ยมีน้ำหยดให้มันถ้าหน้าแล้งมาซึ่งจะได้น้ำหยดมาต้นปีนี่แหละค่ะ ก็มีสายยาง ทำสายยางมาแล้วก็สายท่อ PE ท่อ PE นี่3 หุน สายเส้นนี้มี3 หุนใช้3 หุนกับ4 หุนแต่ว่าแนะนำให้ใช้4 หุนนะคะแรงดี มีท่อ PE แล้วก็ต่อสายไมโคร สายไมโครออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวได้ยาวออกมาอย่างนี้ เราก็พยายามจะเอาอันนี้ขึ้นอย่าให้มันโดนดินมาก มันจะดินเข้าไปอุดรูมัน โอเคอันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน
มีหญ้าแห้งมาใส่
มีอันนี้ด้วยมี หญ้าแห้งมาใส่มันด้วย เที่ยวเขาก็เอาไปทำอาหารได้ ไม่ได้จะกินกับแจ่วเฉยๆก็ได้ปลูกหน้าฝนนะคะเราเลยไม่ได้ไม่ต้องรดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกก็ต้องมารดเหมือนประจำ
ไม่ต้องรด
โต เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับการปลูก ใช้สี่หลักไม้ไผ่ สี่หลักไม้ไผ่ตรงนี้ ใช้ค้อนแล้วก็ไม้ตีหลักนะคะ มันโดนแดดแล้วมันก็เหลืองเหี่ยว เสร็จแล้วก็เอาสแลนมา ใช้ ไม่ได้ใช้ลวด เชือกทองแดง เนี่ย เป็นเอามาจากขดลวด เป็นเชือกหรือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วตอนนี้ก็เป็นลวดมัดไว้ ลวดเล็กๆ เป็นลวดทองแดง โอเค แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อตั้งแต่ลูกสาวเรียนอนุบาล ไม่ได้ใช้แล้ว ตอนนี้อยู่ ม.1 แล้ว ก็มาใช้เป็นประโยชน์ ก็หมุนๆ เฉยๆ นะคะ ก็จะเป็นเกลียวแน่นไปตรงนี้ แล้วต้นก็เรียบร้อยค่ะ เรารดน้ำฝั่งแดด แดดขึ้น ตะวันขึ้นก็ขึ้นฝั่งทางนี้ก็ได้แดดเช้าอยู่นิดหน่อย แล้วนอกนั้นก็เป็นแดดช่วงตั้งแต่ 8 โมง 9 โมงไปนี่ก็ปิดหมดเลย จนถึงประมาณสัก 5 โมงเย็นก็ได้แดด 5 โมงเย็นอีกนิดหน่อย ก็แค่นี้ค่ะ คลิปทำสแลนให้ต้นไม้สำหรับปลูกใหม่กับต้นที่ย้ายมาใหม่ๆ อันนี้มันย้ายมา มันก็เลยดูท่าทางจะไม่รอดถ้าไม่ทำให้มัน อ่ะ วันนี้บ๊ายบาย